สวัสดีครับ
เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะฮะนี่เลย นี่เลยนะฮะอุ้ยเป็นไงบรรยากาศก่อนอื่นเลยสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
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 ครับพี่
ครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว好久不见好久不见นะฮะ
ได้ 好久不见
ครับผม
好久不见แปลว่าไม่เจอไม่ได้เจอกันนานนะไม่ได้เจอกันนาน好久不见ไม่ได้เจอกันนานอ่ะก่อนอื่นนะครับทักทายคุณผู้ชมที่ชมมาทางไลฟ์เนี่ย跟大家打一下招呼好不好要不来个一个泰文版一个中文版งั้นเดี๋ยวเป็นแบบเวอร์ชันไทยกับเวอร์ชันจีน
好久
อ่าโอเค
ได้
โอเค
ครับผม
ครับผม
ไลฟ์
โอเค
ทักทายใช่ไหมครับผมก็สวัสดีครับพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับผมทั้ง
ครับ
inter fan แล้วก็พี่ๆคนไทยด้วยนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวมาสนุกกันเต็มที่นะครับผมก็เดี๋ยว
ครับ
NetJames จะรับหน้าที่เป็นคนขายชานะครับวันนี้
ใช่ครับผม
好的，那就是那说呢，就是今天呢，大家好，我大家来到我们今天的直播间。今天呢，我们要一起度过美好的时刻，好不好？还有享受我们的美茶，好不好？
อืม
มาครับ
เนี่ยนะฮะ大家好
โอเคเอ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยไกด์ผมเลยได้ครับ
ได้ได้ได้ฮะ 大家好
อ่า大家好我是สุสุ
我是
โอเคครับผม
อืม
苏苏นะฮะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งเลยนะ
อะไรนะ 什么什么什么จะให้อยากพูดอะไร你想说什么你讲我
มันมีไหม เออ ผมอยากพูดว่าแบบขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่มาดูไลฟ์นี้อะไร
อ่
啊，谢
เงี้ย
า
谢大家
谢谢大家
的观看
的观看
和
和
大力
大力
的支持
的支持
เออใช่
啊，ปรบมือ
โอ้ย
好厉害！刚才他自我介绍的是我叫苏苏，งั้นเดี๋ยวคุณต้องแนะนำตัวนะ大家好我叫思思
ซื่อซื่อ
ซีซี
คุณ
โอเค
อ๋อซี
思思
โอเค
ซี
思思苏苏ฮะ
ครับผม
大家好
大家好我是思思
นี่ 很高兴
นี่ 很高兴
跟大家
跟大家
见面
见面
谢谢
谢谢
大家
大家
大力
大力
的支持
的支持
520
520
快乐
快乐
นี่
คุณครูผมเลย
คุณ 老师เนี่ยตั้ง
นะคุณครูเราซื้อครับเราซื้อ
นี่แหละ
ได้ครับ
大家
大家
520
520
快乐
快乐
对对对
จบแล้ว
จบแล้วจบแล้วเนี่ยก็คืออีกไม่กี่วันเนี่ยก็
โอเคครับ
ครับ
คือวัน
20
520 นะครับก็过几天呢我们就是得到了520นะก็คือเป็นวันแห่งความรักของประเทศจีนนั่นเองก็เหมือน
ศูนย์ ครับ
ในถือโอกาสนี้ก็คือบอกHappy 520ไปเลยในตัวนะครับ就是过几天我们就是520了，所以今天的我们的主题是有520来讲的哈。โอเคครับผมเนี่ยงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกับกิจกรรมเลยดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมกับภารกิจในวันนี้ครับจริงๆผม的任务是主要是有两个任务นะครับก็จะมีเกมอยู่2เกม
ครับ ได้ครับผม
ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปเล่นเกมเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนิดนึงว่าปกติเป็นคนดื่มชานะ平常你们两个人就是有喝茶吗？喜欢喝茶吗？ชอบดื่มชาไหมฮะ
อืม จริงๆผมเป็นคนที่ชอบดื่มชาอยู่แล้วทั้งร้อนทั้งเย็นครับคือถ้าตอนที่เรียนเมืองนอกก็คือจะดื่มชาร้อนครับผมเพราะด้วยความที่อากาศมันหนาว
ครับ
แต่ว่าคือตอนพอมาอยู่ที่ไทยเราก็จะเหมือนกับอ่ะดื่มชาผลไม้ที่เป็นชาเหมือนกับเย็นใช่เพราะมันสดชื่นดีครับ
อ๋อ 那说就是他本人是比较爱喝茶的人。那以前是在国外留学的时候，他比较爱喝比较冷热的茶，因为天气比较冷，是在泰国这边哈，天气比较热，所以他比较爱喝比较冰的水果茶นะครับ
อืมครับผมส่วนของ
นี่ฮะ เจมส์ฮะ
ก็ส่วนของเจมส์อะเจมจะชอบดื่มเป็นชาเย็นอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ครับก็เจมจะชอบดื่มชาทุกๆเช้าแบบว่าเหมือนเรารู้สึกว่าวันนี้เราจะมีงานเราก็จะดื่มชาก่อนตอนเช้าเพื่อ
อืม ครับ
อ๋อ
ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจะ refresh ในร่างกายเราอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ครับผมเรายิ่งเป็นชาที่แบบต้องคือชอบกินหวานด้วยอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบชาผลไม้ที่แบบไม่มีน้ำตาลหรือ
อ่า
อืม
ว่าแบบมีน้ำตาลน้อยอะไรเงี้ยประมาณนี้
อ๋อ还有我们的师傅也是说他比较爱喝茶的习惯，每天早上都必须要喝茶，而且呢，就他比较爱喝就是提神的茶，比如水果茶，就带点甜的茶也是特别的好喝，他也是特别的爱，就是用来提神啊。เพราะฉะนั้นครับวันนี้คุณมาแล้วเราต้องมาดื่มชากันนะเดี๋ยว
ครับ
ได้เลยครับ
มันยังมันเลี้ยงเหมือนเต้ามันจะจาก我必须要喝茶ผมมีชานี่
โอ้
โอ้
ไว้แล้วตรงนี้
นะครับ
โอ
นะฮะ
้
นี่等一下哈เดี๋ยวคุณโพสท่าน่ารักนี่มันเหล็กก็หรือไปก็โพสท่าโอ้เก่งมันเต้าฉายเชียฮะ
ได้เลยครับ
ได้ครับฮะนี่นะจูจิ我的主持เก่าเลยนะ不行นะฮะคุณเอาสคริปต์พี่ไปไหมไม่ได้เลยนะฮะนี่
เอาเรา อ๋อ
工作人员工作人员
โอ้แก้วสวยมาก
สวยไหม这个杯子好可爱哦，杯子好可爱
可爱可爱
啊工作人员นะ工作人员นี่
อันนี้เป็นชาของ
เป็นชาของซัวล่า 对这是我们家的苏拉茶山
โซล่า โซล่า
อืม
นี่อ่ะนี่อ่ะ
อ๋อ
โอ้
先给你
โอเค
啊给你很可爱的很可爱的
อ่ะขอบคุณครับ
นี่ฮะ นี่还有一个真的很可爱
ชอบนะแบบ feel กินชาอะไรอย่างนี้
啊在直播前面等一会儿我们要玩游戏嘛，等一会儿我们要玩游戏，所以我们先喝点茶啊
อ่า
นี่ครับนะนี่อ่ะอันนี้ของคุณนะฮะอุ้ย很可爱นะ
ครับผม
เซีย
很可爱นะ 很可爱啊我的呢我的呢我的
可爱
เอาของพี่ด้วยของพี่ด้วย
呢ของพี่ด้วยของพี่ด้วยนะฮะ我们先来个干杯干杯好不好啊
แต่จริงๆจะบอกว่าชอบดีไซน์ของแก้วมาก
他说非常非常喜欢哦，杯子的设计啊，干杯
อืมอ่ะ ชนก่อนคุณต้องชนก่อนดิชิจะ
啊，这个杯子送你นะเนี่ยเดี๋ยวแก้วก็ให้เลย
อ่ะ
โอ้จริงเหรอครับ
เออโอเคนะ
โอเค
โอเคเลยครับชอบมาก
啊OK ครับ啊大家谁已经有我们的苏拉茶山呢一起举杯3 2 1干杯
กำเปย
干杯干杯对喝茶
กำเปย
โอ้
喝茶对喝茶
อืม
กันเลย
อืม
嗯
จะบอกว่าใครยังไม่มีชานี่รีบกดสั่งซื้อเลยนะเพราะว่าจริงๆได้กินด้วยกันไง
如果谁还没有的，现在可以赶紧下单了，我们一起喝茶哦。
อืม
อร่อยไหม
หอมมากแบบ
很香，对不对？
ใช่ครับแล้วแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้หวานมากแบบว่ากำลังดีเลย
啊，这是有点的微微甜，有点的微甜哦，是刚好的。
แบบว่า
เพิ่มไหม <laughs> 有人说
ขอเพิ่ม ขอเพิ่มอีกนิดนึง
可不可以再来一杯？可以了，没问题นะ没问题
แบบว่า คือใช่ครับคือช่วงนี้แบบใช้เสียงเยอะแล้วก็แบบ
啊。
อืม
เพิ่งแบบว่าไปนู่นไปนี่มาอะไรเงี้ยแล้วแบบ
อ๋อ
ใช่ครับ
你说再接一点点哦，因为最近呢，用嗓子是每天都讲话，还有唱歌นะ所以要多补นะได้เลยครับ你还要加吗
เสีย
อ๋อโอเคครับ
เพิ่มไหมฮะ
เพิ่มครับอันนี้คือเรามานั่งกินด้วยกันเลย
เอ้ย one more นะ one more เอา我们不直播了นะ我们直接喝茶นะ大家นะฮะโอเคมาอุ้ยนะฮะ等一下哈ชู真的很好喝
แต่บอกว่ากินง่ายมากเลยนะครับพี่แบบได้ทุกวัยเลย
嗯
ขอบคุณมากนะครับ
ชูอ่ะของคุณฮะนี่啊，所以呢，现在我们的喝的茶是蔓越莓哈，蔓越莓呢是它会带一点的酸，还有一点的甜和很香的很香的นะและนี่คือแคนเบอรี่
โอ้ยขอบคุณครับเสียเสีย แคนเบอรี่
ใช่ครับนี่คือแคนเบอรี่นั่นเองนะฮะ
อืม
อ่ะ现在啊，你们先喝茶เดี๋ยวคุณดื่มชาได้เลยฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมแล้วนะ
โอเคครับ อ๋อได้เลยครับ
ครับผม
อ๋อ
你们先喝茶，我们要开始玩游戏了哈，我们要开始玩游戏了
หวังโยชี่
นะฮะ
วางโยชิแปลว่า
เล่นเกม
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 นะ 我们可以
วางโยชิ
啊，我们要开始玩游戏了哈。
โอเคครับ
OK OK 啊，我看到大家的评论นะ你们好会นะ你们好会นะ啊，大家评论什么
อ๋อเนี่ย
<laughs> อ่ะทุกคนนะ评论นะเออทุกคน评论นะครับนะโอเค评论评论คอมเมนต์
ผิงรุ่นแปลว่า
อ๋อคอมเมนต์
อ๋อคอมเมนต์
อ่าเ谢คุณจะคนพูดได้แหละ谢谢
ซีเซีย
เซียเซีย
大家
ต้าเจีย
大家
的评论
เดอผิงรุ่น
的评论
啊，谢谢大家的评论
เซียเซียตัง
อ๋อ的评论
啊，ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์อ่า 对对对นะ 对对对对对对นะ 对对นะ
ขอบคุณอ๋อ 对对เหมือนเป็นคุณครูผมอะ
对，他说我很像他们的老师，
没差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 
ไม่ท่าไม่ท่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ我们直接来玩我们的第一个游戏นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมแรกกันเลยดีกว่า
ครับ
ครับผม
ครับประมือ
เย้
เดี๋ยวพี่เอาอุปกรณ์เองนะฮะ 我们的第一个游戏哈就是猜图哈，猜图呢，另外一个地方要把我们今天的词哈，猜词哈，不是猜图哈，猜词哈，把我们的就给他们准备的词哈举到头上，
ได้อันนี้คือ อืม
然后让对方来模仿和来表示一下上面的词是什么ครับก็คือเกมทายคำนั่นเองครับซึ่ง
ครับ
อ๋อ
โดยที่คุณจะต้องเอาคำศัพท์ไว้ที่บนหัวแบบนี้
อืม
อ่าครับ
นะฮะและอีกคนต้องบักบอกใบ้บอกใบ้บอกใบ้ว่าคำบนหัวคืออะไร หลังจากนั้นนะครับคุณต้องทายให้ถูกในเวลาที่กำหนดครับใครที่ชนะนะครับจะได้ความภาคภูมิใจไป
เพราะ
谁赢的我们没有奖哈，可是输的要被惩罚ครับแต่ว่าโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคนะแล้วเรามาหลายชัยอ่ะ就是头上的词哈งั้นเริ่มจาก เจมส์ก่อนเลย
ได้
เจมเป็นคนใบ้
เจมส์เป็นคนหยิบอย่างนี้เอาเจมส์ก็拿ข้างหัวอ่ะเจอ่า对叔叔开始哈先你啊
<laughs> โอเคเป็นคนทาย โอเค
แล้วคุณคนใบ้
ได้ครับผม
啊大家要准备了โอเคพร้อมนะ
ครับ
ครับ
โอเค3 2 1โจครับ
ครับ
อาโอ้อันนี้คือพูดได้
จับเว่ลาฮะ เอาพูดได้
อ่าเป็นกาแฟ
它是一种的咖啡
เป็นกาแฟที่ ใส่ส้มแต่ไม่ใช่ส้ม
放橘子的咖啡，可是不是橘子
ยูสุเหรอ
เออ
อะไรที่กาแฟที่เรากินกัน
คอฟฟี่ยูสุ
ไม่ใช่ภาษาไทย
ยูสุ ยูสุชายูสุเหรอ
ยูสุ
ไม่กาแฟที่เรากินกันเวลาเราสั่งพี่เคอร์เอากาแฟนี้
他说橙子橙子
orange ยูสุ
ไม่
ยูสุ orange
不是
ไม่ใช่
ยูสุ coffee
กาแฟ กาแฟ
coffee
ไม่ใช่ประเภทกาแฟ
ประเภทกาแฟ
อเมริกาโน่
อ่ะ
แล้วก็
ยูสุอเมริกาโน่
ไม่อ่ะ
เอออ่ะ 对对对对ได้
อ่ะโทษรอได้
เอาอ๋อ
ถูกถูก
อ่ะไม่
อเมริกาโน่ยูสุอ๋อ
ยูสุ
对
ตุยตุย้
โอ
啊，第一个是我们的
โอเค อ่า
橙叶冰美式咖啡，第二个，อันที่สอง
อันนี้คือ คล้ายๆเป็นอันนี้เป็นแยมที่เป็นสีม่วง
แจม
啊，是一个水果水果糕，
แจมบลูเบอร์รี่
บุได้ไหมครับ
บลูเบอรี่对蓝莓
ตุยตุยตุยตุ
เอ้า
对
ย
โอเค
อันนี้ที่เราไปถ่ายต่างจังหวัดด้วยกัน
啊，他说去外府去一起去拍，
ถ่ายกันจะแบบ ฮะคืออะไรอ่ะ
一
ซีรีส์อานนท์ด้วยกัน
是阿诺电视剧去拍，
ลำปางเหรอ
ใช่
对
เอ้า
ตุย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 
对，是南棒
ว้าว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 
府นะฮะ
อันนี้ชื่
ว้าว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 
อผมคนพี่ๆชาวจีนเรียก
อ่าหว่างเกอ
他说中
ไม่ใช่อีกอันนึงที่มา
ซีซี
中啊是是啊
โอเค
ซีซี
对中，他说中国粉丝称呼他的啊，
ตุยตุยตุย อันนี้คือโอ้โห อาหารไทยที่เวลาสั่งต้มยำแล้วเขาจะมาเป็นหม้อใหญ่ๆเรียกว่า
是是
ต้มยำหม้อไฟ
泰国美食，
อ่า ตุยตุย
对对对，หม้อไฟ对火锅对，
ตุยตุย
อันนี้หนังสือที่คุณชอบอ่าน
你最爱
อ่า Milk and Honey
เย่ตุยตุยตุย
对你最爱你最爱的一本书啊，
โอเคอันนี้คือ เวลาเราไปทะเลชอบสั่งมากิน
你去海边，
ต้มข่าไก่
ไม่ใช่เป็นน้ำ
<laughs> 你去海边爱点的东西是一种饮料，
เป็นน้ำเหรอน้ำมะ น้ำมะ น้ำมะพร้าว
โอเคตุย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 
对椰子对，
โอ้
อันนี้การ์ตูนที่คุณชอบ
你最爱的卡通，
การ์ตูน
Attack on Titan
ไม่ใช่อีกอันหนึ่งที่ไปซื้อ
你最爱的卡通，你最
เลโก้ด้วยกัน
เลซื้อเลโก้ด้วยกัน
爱的卡通
ที่ญี่ปุ่น
อ่าใหญ่บะ
ไม่ใช่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ไอ้ที่มันเป็นมีที่พี่ก้าไปซื้อด้วย
เลื่อยปะ ที่พี่กาไปซื้อด้วย
啊，有一个叫嘎哥去买的，
ใหญ่ก็ Demon Slayer ปะ
เออภาษาไทย
呃，
ดาบพิฆาตอสูร
<laughs> โอเคตุยตุย
对对对对，这个是呢，就是
โอ้โหทั้ง
อันนี้คือเวลาเราไปทะเลเราจะไปนั่ง
鬼灭之刃。
ตรงไหนที่มันเป็น
ริมชายหาด
ไม่ใช่แต่ว่าใช่แต่ว่า
แค่ เอ้ยแค่คือ
แต่เปลี่ยนแค่
อ๋อ
เป็นเนี่ย
你去海边，你坐在哪里？
อ๋อเป็นเก้าอี้
แล้วก็
桌子什么桌子？什么椅子？
เก้าอี้ชายหาด
โอเคตุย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 
对，沙滩椅子，对对对对。
โอ้ยเก่งนะเนี่ย
โอ้ยอันนี้ไงเนี่ยอันนี้คือโอ้โหอันนี้
过ไหมผ่านไหม
ผ่านดีกว่าครับ
ผ่านผ่านอ่ะ过过
อันนี้คือเวลาเราไปงานวัดแล้วมันเป็นกลมๆใหญ่ๆที่เราโอเคตุย
ชิงช้าสวรรค์
啊，是一个摩天轮，对。啊，时间到了吗？
อันนี้คือเป็น ผลไม้ที่เป็นสีแดง
是绿色的，红色的
แอปเปิล
สีแดงเล็กๆอร่อยอร่อย
水果，
สตรอเบอรี่
เย่ตุยตุยตุย
草莓，对，
อันนี้ กีฬาชนิดหนึ่งที่
是一个动物。
โบลิ่ง
เย่เป็นแต่มันต้องเรียกว่า
โบลิ่งบอล
ไม่ใช่โบลิ่งถูกแล้วแต่ว่า
โบลิ่ง เปตองเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> 他说柏林对啊啊，ได้กันได้กัน
โบลิ่งถูกแล้วแต่ว่าต้องทำ โอเค
柏林那个保龄球OK
อันนี้ ลองภาษาอังกฤษ
ลอง try
เยี่ยม
啊，try 对，OK，时间到了，
<laughs> โอเค
อ๋อ
朋友们。
โหยากอะพี่ยาก
很难吗？难吗？
ยาก
แต่สนุกนะสนุกนะ
很难，
เฮอนั้นเฮอนั้นเฮอนั้น
很难เนาะ
เฮอนั้น
我好可惜，最后一曲没有出去นะ啊，各位最后一曲是什么呢？后台再跟你们说นะ好不好？
อ่า
โอ
可以展示吗？
้
可以。
啊，给你们展示最后一题นะอันนี้คือคำสุดท้ายนะครับ
เฮ้ย
นี
คือ่ คืออะไรอะครับ
คือ
จริงๆอันนี้คือคำสุดท้ายไงคือนี่ไงครับผม
อ๋อ yes รู้
ครับผม
yes I do yes I do นะครับปรบมือ
เย้โอ้ย
โอ้จริงปะ
刚才我真的要给你们每一曲都翻译他在讲什么，就是我怕打断你们哈，我怕打断你们。จริงๆพี่ก็อยากจะแปลทุกคำที่เราพูดนะ
อืม
怕打断นะ怕打断แต่是我会尽量给你们翻译นะอ่ะ
<laughs>
ครับผม
苏苏已经好了นะฮะ
อันนี้คือพี่ทำทุกอย่างแล้วเนาะ
พี่ทำทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ทุกอย่างครับ 我每个都是啊。
<laughs> อันนี้เหมือนมาไลฟ์บ้านพี่เลยอ่ะ
<laughs> 苏苏哦，刚才呢就是苏苏已经
หรือว่านะ
啊，差一分就满分，差两分就满分哈。轮到思思了นะ思思นะ
อ่า ซื่อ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 
思思准备好了吗？思思
โอเค
思思给你นะ
สู้ๆ and สู้ๆ
我会尽量给你们翻译啊啊啊啊！我可以翻译นะ我等一下我给你直接翻译นะ
Oh my god
可以用中文的哦。OK，好的，等一下我给你们翻译好不好呢？大家啊
โอเค let's go
，Let's go 3 2 1ครับ
อ่าบ้านเกิดเจมส์
他的老家
กาฬสินธุ์
โอเคตุ้ย
对，กาฬสินธุ์对
ตุ้ยโอ้ย
อ่า我爱你
我爱你
可爱
<laughs> 可爱了就说可爱了。
<laughs> ฉันชื่อ 我爱你
ภาษาไทย
ภาษาไทย 我爱你อ่า
泰语是
ฉันชื่อไง
no 我
我
no คุณชื่อ
他说我叫
我爱你
ฉันรักคุณ
เอ้ยไม่เอ้ยได้ได้ได้อ่า
啊，我爱你，对对对，
rose
กุหลาบ
罗斯对，玫瑰对，
อีกนิดนึง
ดอกกุหลาบ
โอเค
啊，玫瑰花对，再一点，
อ่า ดอกที่ ตัวละครแพ้ในกอรี่อ่ะ
是一个
อ๋อ
category 里面的角色，
เดซี่
一种花，ดอกอะไร不是
<laughs> กุหลาบ
Daisy
no
อ่า
อ่า
ดอกทิวลิป
อ๋อถูกต้อง
อ๋อหรือ
对对，
ถูกเออ
郁金郁金香，
อ่า
ผมเทา
另外一个是吧？
no
头
หัว
อ่าแล้วก็
头
หัว
<laughs> 脚
หัวเข่า
เอ้ย no เข่าอะไรนี่
หัวเท้า
不是หัวเท้า
ตาตุ่ม
หัวเท้าหัว
หัว
头跟脚什么头跟脚
หัวไหล่ตูด
ที่ใส่ในน้ำซุปอะหัว
หัวไชเท้า
放在放里面的หัวไชเท้า菠萝
โอเค
ใช่ปะ
อ่ะใช่ใช่
对对，泰国叫做หัวไชเท้าหัว就是
เจมส์
อ่า
头啊
อ่า in China ใช่in China ใช่ไหม
อ่าสุสุ
โอเค
สู้ๆ对นะฮะ
อ่าวันตรุษจีนเขาแจก
อังเป้า
โอเค
新年时候发什么红包对
วงที่คุณชอบ
อ่า
你喜欢的
แบ็คพิงเซเว่นทีน
团队啊，这问题对。
โอเคตุ้ยโอ้ เวลาแบบเราตื่นมาตอนเช้าอ่ะ
我们早上起床后，
เรากินอะไร
我们吃了什么？
น้ำเปล่า
ง่ายๆอ่ะ
白开水不对，
water
แบบเป็นข้าวอ่ะ
อ่า
这个米饭呢？
อ่าอ๋ออ๋อ อะไรอะ
ที่ใส่กับไข่ลวกอ่ะ
แครกเกอร์
就是放鸡蛋到里面去，粥，
ที่ใส่กับไข่โจ๊ก
โจ๊ก
对对，粥
โจ๊กหมู
อ่ะ
什么粥？
อ่ะ
โจ๊กไก่
โจ๊กหมูมี
粥
โจ๊กหมูใส่ไข่
โจ๊กที่ปั้นเป็นก้อนเขาเรียกว่าอะไร
猪肉的碗是猪猪猪ฮะ
โจ๊กลูกหมู
มีคำว่าลูกโจ๊กลูกหมูโจ๊กลูก
โจ๊กลูก ไก่ โจ๊กลูกอะไรอ่ะ
เอาครับ
โจ จูอ้าวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เออ
อ๋อที่ใส่กับ
放到
ผัดหัวผัดพริกเผาหอยลาย
อ่า
放到一个炒
ใบไม้ลาย
ใบไม้โหระพา
锅的里面是放了什么？
อ๋อถูกต้อง
对，火了趴九层塔
รับขนมจีบกับ
ซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
โอเค
啊，包子对。
<laughs> มี อ่า ที่เราใส่ชุดจีน
我们穿
ถ่ายรูปกันเขาเรียกว่าชุดอะไร
打扮成中
ชุด
国的风格，
อ่ะเป่า
ไม่ใช่
ลงกี่เพ้า
对旗袍对
อ่าถูกต้อง
ชีเพ้า
ข้าวเหนียวกับ
ไก่ทอดไก่ย่าง
糯米糯米一个什么配的？
หมูปิ้ง
อ่าถูกต้อง
对，母冰对
อ่า
อะไร
บัตเตอร์ฟลาย
对
ถูกต้อง
对อ่ะหมดเวลา
โอ้ ขอบคุณครับ
คำสุดท้ายอ่ะหมดเวลาจางเจิ้น
โอ้ยก็ โจ๊กลูกหมู
โจ๊กลูกหมู等一下
โจ๊ก
我们回
ลูกชิ้นหมู
我们
อ๋อ
โอเค
回来到的这个我们回来到的โจ๊กลูกหมู
โอเค
เดี๋ยวขออนุญาต